เรามาดูวิธีสาธิตการทำงานของเครื่องเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติรุ่น Power Champ Hero ว่ามันทำงานยังไงนะฮะ คุณสมบัติของมันก็คือ ถ้าเราดูจาก ตัวตัวเลขที่เป็นไฟขาเข้าของการไฟฟ้านะครับ ไฟขาออกคือ เครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติจะปรับแรงดันให้ได้ สองร้อยยี่สิบ โวลต์บวกลบ สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดเวลานะฮะเพื่อทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของท่านทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด แล้วก็ประหยัดค่าไฟ save เงินด้วยครับผมนะฮะตอนนี้จากไฟไฟฟ้าไฟผมสาธิตเรื่องไฟตกนะครับ ตกตอนนี้ตกจาก สองร้อยยี่สิบ ตอนนี้ด้านซ้ายของท่านนะครับ ตอนนี้เหลืออยู่ หนึ่งร้อยแปดสิบ นะฮะประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ แต่ไฟขาออกยังออกที่ สองร้อยสิบหก อยู่นะครับผม สองร้อยสิบหก โวลต์ ซึ่งจะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าทำงานได้มีประสิทธิภาพสูงสุด ฮะ <coughs> ตอนนี้จะลงมาเหลือ หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับ หนึ่งร้อยหกสิบ ไฟขาออกก็ยังอยู่ที่ สองร้อยสิบเจ็ด นะฮะ เราสังเกตว่าพอไฟตกเหลือ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับผม สังเกตว่าเอาเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ สังเกตว่าหลอดไฟหลอดไฟที่ถ้ากรณีที่ไฟตกเหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ โวลต์นะฮะ หลอดไฟก็จะสว่างน้อยลงนะครับผม แต่หลอดไฟขาขาขาที่ต่อกับเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ จะสว่างเท่าเดิม นั่นคือสาเหตุว่าท่านจ่ายค่าไฟท่านจ่ายค่าไฟไป สิบ บาทต่อชั่วโมง แต่หลอดไฟท่านสว่าง สว่างน้อยลง หรือแทบจะไม่สว่างเลยหรี่มาก แต่ ถ้าผ่านเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติเนี่ยไฟก็จะออกเต็มเลยครับ อย่างตัวนี้ หนึ่งร้อย วัตต์ก็จะออก หนึ่งร้อย วัตต์เต็มนะครับผมนะฮะ แล้วก็มันมีโหมดที่ว่าถ้าเกิดไฟตกต่ำกว่าที่กำหนดนะครับ ระบบเราจะป้องกันไม่ให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของท่านเสียหายนะฮะ สังเกตว่าหลอดมันจะหรี่หรี่ลงถ้าไฟมาหนึ่งร้อยวัตต์นะครับ นี่ฮะ เราสังเกตว่าถ้าเกิดว่าไฟตกไฟตกมากๆ จะทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าเช่นแอร์ทีวีตู้เย็นพัดลมหรือเครื่องซักผ้าหรืออุปกรณ์ไฟฟ้าที่ต่อต่ออยู่ในบ้านทุกชนิดเนี่ย เสียหายจากการใช้งานเนื่องจากไฟตก แต่ระบบของเราก็เหมือน safety cut นะทำหน้าที่เหมือน safety cut เลย ก็คือถ้าไฟตกต่ำกว่าที่ที่เป็นอันตรายต่ออุปกรณ์ไฟฟ้าของเราก็จะ โหลดเราจะไม่จ่ายกระแสไฟออกจากเครื่องเราไปให้กับอุปกรณ์ไฟฟ้าทุกชนิด นั่นแสดงว่าอุปกรณ์ไฟฟ้าท่านในบ้านนะรวมแล้วเป็นหลักแสนเนี่ยก็จะไม่เสียหายจากการใช้งาน กรณีที่เกิดการไฟฟ้าไฟตกขณะชั่วขณะนะครับ งั้นมาเราดูว่ามันจะมีระบบถ้าเกิดกรณีที่ไฟมาเกิน หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์เนี่ยระบบของเราก็จะ ปรับจ่ายแรงดันอัตโนมัติทำให้ ท่านนะไม่ต้องกังวลเรื่องอุปกรณ์ไฟฟ้าเสียหายจากการใช้งาน นะ ทางหน้าจอเราจะเห็นว่า พอไฟขึ้นมาไฟการไฟฟ้าจ่ายมาที่ หนึ่งร้อยสามสิบห้า หนึ่งร้อยสามสิบหก โวลต์เนี่ย ทางไฟขาออกของเครื่องปรับแรงดันมีเซ็นเซอร์นะฮะเช็คว่าไฟมามากกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ โวลต์ปั๊บทาง output เรานี่ก็จะจ่ายไฟอยู่ที่ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะฮะ ซึ่งเราจะสังเกตเห็นว่านี่ถ้าบ้านบ้านไหนที่ไม่มี หม้ออ่าไม่มีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติ หลอดฝั่งซ้ายที่ไฟการไฟฟ้ามา หนึ่งร้อยสามสิบ หนึ่งร้อยสามสิบห้า โวลต์เนี่ยไฟก็จะหรี่ตามที่ผมชี้ให้ดูนะครับแต่ หลอดไฟที่ต่อจากบ้านหลังไหนที่มีต่ออุปกรณ์ไฟฟ้า ที่ผ่านเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติจะเห็นว่าหลอดไฟสว่างนะฮะแล้ว ไฟที่ออกก็จะออก สองร้อยยี่สิบ ถึง สองร้อยยี่สิบหก โวลต์ขึ้นอยู่กับโวลต์ขณะที่เข้ามาจากการไฟฟ้า นั่นก็คือเป็นเหตุผลว่าทำไมต้องมีเครื่องปรับแรงดันไฟฟ้าอัตโนมัติไว้คู่บ้านของท่านทุกหลังทุกครัวเรือน หนึ่ง ประหยัดค่าไฟ สอง ทำให้อุปกรณ์ไฟฟ้าของท่าน ไม่เสียหายจากการใช้งานเนื่องจากไฟตกไฟเกินไฟกระชากนะครับขอบคุณมากครับ